สวัสดีครับผม นายพงษ์วิสิทธิ์ คองงาม รหัสนิสิต หกสองสามหกสี่ศูนย์เก้าสี่ วิศวกรรมเครื่องกล วันนี้จะมานำเสนอฟังก์ชันนะครับ แต่ละ C โปรแกรมจะต้องมีฟังก์ชัน main ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มการทำงานของโปรแกรมโดยอัตโนมัติเมื่อเราสั่งรันโปรแกรมสำหรับฟังก์ชันอื่นจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการเรียกให้มาทำงานเท่านั้น การเรียกฟังก์ชันใด ๆ ให้มาทำงานมี สอง แบบนะครับ ก็คือฟังก์ชัน name ใช้ชื่อฟังก์ชันได้เสมือนกับตัวแปร แบบที่ สอง ก็คือ var เท่ากับฟังก์ชัน name นำค่าที่ส่งกลับไปใส่ไว้ในตัวแปร เมื่อมีการเรียกฟังก์ชันใด ๆ ให้มาทำงาน การทำงานของโปรแกรมจะถูกย้ายไปตำแหน่งที่ต้นฟังก์ชันนั้นทำให้ทำงานในฟังก์ชันจนเสร็จแล้วจึงกลับมายังตำแหน่งที่มีการเรียกฟังก์ชันเพื่อดำเนินการทำงานต่อไป การเรียกฟังก์ชันนะครับ มีรูปแบบ สอง รูปแบบก็คือฟังก์ชัน name แล้วก็ var เท่ากับฟังก์ชันนะครับ parameter list อาจไม่มีเลยหรือมี หนึ่ง ค่า สอง ค่า หรืออาจมากหรือมากกว่าก็ได้นะครับ โดยใช้คอมมาคั่นระหว่างพารามิเตอร์แต่ละตัวดังตัวอย่างเลยนะครับ ประโยชน์ของฟังก์ชันนะครับ ก็คือ modularize ของโปรแกรมมีชิ้นเล็กลง จัดการได้ง่ายขึ้น แล้วก็อ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ชนิดของฟังก์ชันนะครับ มี สอง ชนิดครับ ก็คือ Standard Function แล้วก็ User Defined Function นะครับ Standard Function นะครับ ที่ใช้บ่อยมากก็คือได้แก่ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็ถูกรวบรวมไว้ใน Math Library Function นะครับ ซึ่งเมื่อต้องการเรียกใช้ต้องใส่ไอ้นะครับ ที่ต้นโปรแกรม ทุกฟังก์ชันใน Math Library จะมีการ return ค่าชนิด double นะครับ ตัวอย่างนะครับก็ตามนี้นะครับ และนั่นก็คือตัวอย่างของการเขียนโค้ดของ square root นะครับ ค่า output นะครับ ก็จะได้เป็น สอง สามสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบสามจุดห้าจุดห้าหนึ่ง นะครับ และนี่ก็คือตารางของฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับ และนี่เป็นตัวอย่างการเขียนโค้ดของฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ของเลขยกกำลังนะครับ ก็จะเขียนเป็น pow วงเล็บ x y เท่ากับ x กำลัง y นะครับ เขียนตามนี้นะครับ แล้วก็ output นะครับจะเป็น pow สี่สอง เท่ากับ สิบหก นะครับ ก็คือ สี่กำลังสองนะครับ อันนี้ก็เป็น เก้ากำลังสองเท่ากับ แปดสิบเอ็ด นะครับ และนี่ ห้ากำลังสามครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ ต่อมานะครับก็คือฟังก์ชัน user define function นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เรากำหนดหรือสร้างขึ้นเอง เราเคยเห็นและเคยสร้างมาแล้วนั่นก็คือ main นะครับ ฟังก์ชันอื่นๆก็มีโครงสร้างโครงสร้างเช่นเดียวกับ main นะครับ รูปแบบคำสั่งครับจะเป็น return type function name แล้วก็วงเล็บ parameter list ตามด้วยวงเล็บปีกกา เป็นชุดคำสั่งนะครับ แล้วก็ตามด้วย return expr semicolon นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยวงเล็บปีกกาปิดนะครับ การสร้างและก็การนิยามของฟังก์ชันนะครับ ก็คือ int int ตัวนี้ก็คือชนิดของค่าส่งกลับคืน แล้วตามด้วยครับ ครับก็คือชื่อของฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ในวงเล็บ int n ก็คือ parameter list นะครับ เป็น head heading นะครับ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บปีกกาเป็นชุดคำสั่งครับ ปิดท้ายด้วย return n ดอกจัน n ดอกจัน n semicolon นะครับ นี่ก็คือ body ส่วน n n ตัวนี้นะครับ ก็คือคืนค่าของผลสำเร็จของนิพจน์นะครับ ลำดับการทำงานเมื่อมีการเรียกฟังก์ชันนะครับ ก็คือ หนึ่ง เตรียมหน่วยความจำชั่วคราวเพื่อใช้การเก็บค่าของพารามิเตอร์ฟังก์ชัน name แล้วก็ local variables ถ้ามีนะครับ สอง ส่งการควบคุมลำดับการทำงานไปยังคำสั่งแรกของฟังก์ชันทำงานไปตามคำสั่งในฟังก์ชันนั้น จนพบว่าค่าคำสั่ง return หรือ closing brace หรือวงเล็บปีกกาปิดนะครับ สาม ส่งการควบคุมลำดับการทำงานกลับมายังจุดที่มีการเรียกฟังก์ชัน และดำเนินการทำงานของโปรแกรมต่อไปนะครับ นี่ก็คือการเขียนโค้ดของระหว่าง Standard Function แล้วก็ User Defined Function นะครับ สีส้มๆนี่ก็คือของ Standard นะครับ ส่วนสีฟ้านี่ก็คือของ User Defined Function นะครับ ทั้งสองโปรแกรม เอ้ย ทั้งสองฟังก์ชันนะครับ ก็คือมีการเขียนไม่เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ต้องจำเกี่ยวกับ User Defined Function นะครับ จากด้านซ้ายมือจะเห็นว่าโปรแกรมนี้มี สอง ฟังก์ชันนะครับ ก็คือ Square แล้วก็ Main นะครับ สอง ส่วนของการกำหนดฟังก์ชันนะครับ ก็คือ Square ระบุก่อนก็จะมีการเรียกฟังก์ชันนี้มาใช้งานใน Main สาม หากต้องระบุไว้ในหลังการเรียกเรียกใช้ฟังก์ชัน จะต้องกำหนดฟังก์ชัน prototype ไว้ก่อนก็คือ สาม ตัวนี้ครับ สี่ จำนวนและก็ชนิดของ formal parameter และ actual parameter ต้องสอดคล้องกันนะครับ ห้า การส่งผ่านค่า parameter ในตัวอย่างนี้เป็นระบบ call by value นะครับ การกำหนด prototype นะครับ prototype มีลักษณะคล้ายกับ heading ของฟังก์ชันก็คือฟังก์ชัน name แล้วก็ parameter ไม่จำเป็นต้องระบุ แต่ต้องระบุชนิดของแต่ละตัว return type ก็คือ void ถ้าไม่มีค่าส่งกลับ สี่ ต้องลงท้ายด้วย semicolon นะครับ รูปแบบคำสั่งนะครับ เป็น return type function name แล้วก็วงเล็บ parameter list semicolon นะครับ นี่เป็นการไม่ใช้ prototype แล้วก็การใช้ prototype นะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับ โดยใช้ prototype นะครับ โปรแกรม with several function หนึ่ง ฟังก์ชัน prototype แล้วก็ตามด้วย main function แล้วก็ square function แล้วก็ตามด้วย cube function ครับ นี่ก็คือตัวอย่างการเขียนโค้ดของการหาค่าของฟังก์ชันนะครับ โดยที่ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ บวก สี่ นะครับ เมื่อเราแทน x เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ผลที่ได้ค่า y ก็คือตามนี้นะครับ ก็เป็นเมื่อเราแทน x เท่ากับ หนึ่ง y ก็จะเท่ากับ เก้า เมื่อเราแทน x เท่ากับ สอง y ก็จะเท่ากับ สิบแปด แล้วก็ถ้าเราแทน x เท่ากับ สาม y จะเป็น สามสิบเอ็ด แล้วก็ถ้าเราแทน x เท่ากับ สี่ y ก็จะเป็น สี่สิบแปด แล้วก็ถ้าเราแทน x เท่ากับ ห้า y ก็จะเป็น หกสิบเก้า นะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างการเขียนโค้ดของฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือฟังก์ชันที่หนึ่งในฟังก์ชันที่สองแล้วก็ฟังก์ชันที่สามนะครับ และถ้าถ้าเราเขียนฟังก์ชันตามนี้นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ ทั้งสามฟังก์ชันเลยนะครับ และนี่เป็นตัวอย่างการเขียนโค้ดของ absolute value นะครับ output จะเป็นถ้าเราใช้ใส่ค่า สามสิบห้า นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เป็น สอง นะครับ และนี่ก็เป็นการเขียนโค้ดของ absolute value โดยใช้ standard function นะครับ ก็ผลลัพธ์ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ ก็คือถ้าเราใช้ใส่ค่า แปด หนึ่ง นะครับ value ก็เป็น เจ็ด นะ นี่ก็คือตัวอย่างการเขียนโค้ดของการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ถ้าเราเขียนตามนี้นะครับ ก็ output นะครับ ก็จะเป็นถ้าเราใส่ค่าของความยาวเป็น สองจุดห้า แล้วก็กว้าง สองจุดหนึ่ง นะครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะเป็น สองจุดห้า คูณ สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น ห้าจุดสองห้า นะครับ นี่เป็นโค้ดของระหว่างไม่มีฟังก์ชัน แล้วก็การมีการเรียกฟังก์ชันนะครับ ข้างข้างซ้ายมือก็จะเป็นการไม่ไม่มีฟังก์ชันนะครับ แต่ด้านขวามือก็จะเป็นมีการเรียกฟังก์ชันนะครับ ตามนี้นะครับ นี่ตัวอย่างการเขียนโค้ดของการหาค่าของ n fact ก็คือ n fact เท่ากับหนึ่งคูณสองคูณไปเรื่อยๆจนถึง n นะครับ ระหว่างมีการเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็มีไม่มีการเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ